สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเราก็มาอัปเดตกันจากสัปดาห์ที่แล้วกันละกันนะครับผมในวันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะของสัปดาห์เลยก็คือวันจันทร์นั่นเองแล้วก็เข้าสู่ช่วงท้ายของเดือนแล้วด้วยนะครับก็เป็นสัปดาห์นี้แล้วก็อีกสัปดาห์หน้าเนาะประมาณ4วันนะครับ 3-4 วันก็ครบเดือนแหละเนาะซึ่งมันก็ใกล้จบเดือนแล้วนั่นเองนะครับผมเราก็มาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราเห็นนะถ้าดูใน time frame day นี่คือปิดแดง4แท่งติดเลยหมายความว่าไงหมายความว่าราคาทองคำได้ย่อลงแล้วมาถึง4วันติดแล้วนั่นเองเนาะซึ่งก็ ยังอยู่ใน downtrend ในกรอบย่อยๆตรงนี้เนาะที่ผมได้พูดถึงไปนะครับผมแล้วก็เริ่มอะไรเริ่ม break of structure ได้แล้วด้วยเนาะตอนแรกก็ change แค่ change of character เนาะแล้วก็ลงมา break of structure ได้แล้วจริงๆนะครับทำให้เป็นขาลงที่ต่อเนื่องลงเรื่อยๆเนาะซึ่งคราวนี้ ผมครั้งแรกผมได้อัดคลิปไปแล้วแต่ว่าเสียงไม่มานะผมก็เลยได้อัดใหม่นะครับแต่ว่าได้ทำการวิเคราะห์ไปแล้วนั่นเองซึ่งก็ขอพูดไปเลยละกันเนาะก็คือโซนนี้คือโซน support zone นะครับซึ่ง มันจะมี base ของ time frame เล็กนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งก็อยู่ใน15นาทีอะไรอย่างงี้นะก็ย้อนดูได้นะครับผมเนี่ย ย่อเข้ามาดูได้เนาะใน กราฟของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็จะเห็นอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นจุด retest แรกนะครับที่ ราคาอาจจะลงมาแล้วก็ test rebound กลับขึ้นไปนั่นเองเนาะ แต่ถ้าไม่นะครับเราก็น่าจะได้เจอกัน ในโซนอะไรโซน demand ใน time frame day เนาะก็คือแท่ง base ตรงนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งก็ น่าสนใจนะว่าราคาจะลงได้ถึง 1720 เลยไหมนะครับในโซนนี้เลย นะครับก็ ถ้าลงได้ก็น่าจะอะไร น่าจะได้เห็นกันว่าจะอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นต่อหรือว่าจะยังลงสวนขาขึ้นนะตอนนี้เนาะซึ่งทองคำเนี่ยคิดว่าในวันนี้ก็น่าจะถึงประมาณนี้แหละก็คือ 1720 เนาะก็ประมาณ 2,000 จุดก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะทองคำนะครับผมซึ่งก็คิดว่า2โซนนี้น่าจะเป็น2โซนแรกที่น่าจะได้สัมผัสกันนะสำหรับขา buy ส่วนขา sell น่าจะได้ปล่อยเรื่อยๆอยู่นั่นเองปล่อยไหลเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ลุ้นกันดูนะว่าจะลงได้อีกไหมนะครับหรือจะ rebound กันขึ้นไปเลยเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ นะครับ ไปกันต่อที่ EU กันบ้างนะครับผมเนาะ EU เนี่ย ก็ ทรงๆเหมือนทองคำนะก็คือเนี่ยเริ่มไหลลงมาแล้ว นะยังเป็นตาม downtrend ของเราอยู่เนาะซึ่ง ถ้ามองใน ต้องบอกอะไรถ้ามองใน time frame ที่ใหญ่เนี่ยตรงนี้ก็จะเพิ่ง change of character ไปนั่นเองเนาะแต่จริงๆแล้วมันยังไง มันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับผมเนาะ ซึ่งก็เพิ่งจะ change of character ไปรอ break of structure คิดว่าน่าจะมีการ rebound ขึ้นมาอีกรอบ ก่อนจะลงไปถึงจุด support หรือ demand เลย แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ไม่ confirm เนาะมันอาจจะลงไปถึงเลยแล้วค่อย rebound รอบเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมจะมองว่าเทรนขาลงยังเป็นเทรนที่ได้เปรียบอยู่ณตอนนี้แล้วกันนะครับจนกว่าโครงสร้างจะเปลี่ยนหรือโดนทำร้ายได้รอค่อยกลับมามองหน้า buy อีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะ โอเค มาที่ UJ บ้าง UJ เนี่ยขึ้นมาแล้วใกล้ถึงจุดที่เป็นอะไร supply ของเราแล้วนะแต่ตอนนี้ต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ให้ได้ก่อนละกันนะ ผ่านโซนแนวต้านตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับผมเนาะซึ่งแนวต้านแรกที่เราได้เห็นเนี่ยคือยืนได้แล้ว เหลืออะไรเหลือมายืนเหนือราคา 142 ให้ได้นะครับถ้ายืนได้เนี่ยก็น่าจะถึง supply ที่เรารอนะครับและลุ้นดูว่าจะลงจะเป็น wave ที่ลงเลยได้ไหมหรือว่าจะขึ้นไปลึกกว่านี้เราค่อยลงมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับ UJ นะ น่าจะให้แผนเดิมไว้ประมาณนี้เพราะเรารออยู่โซนเดียวจริงๆตรงนี้นั่นเองนะครับ สำหรับ USD CAD เนาะก็ขึ้นมาแล้วเนาะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะสำหรับใครที่ได้ตั้งแต่ตรง support zone ด้านล่างตรงนี้ก็น่าจะได้กำไรกันประมาณพันกว่าจุดแล้ว 1,500 กว่าจุดนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรารอเนาะก็คือโซนแนวต้านด้านบนนี้เนาะซึ่งก็ก่อนหน้านี้มันจะมีแนวต้านที่เราได้คุยกันไว้ แล้วมันก็เบรกไปแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งก็ยังไงก็อีกประมาณพันจุดแน่ถึงโซนแนวต้านตรงนี้ที่เรารอ ก็น่าจะกำไรกันอยู่เนาะสำหรับขา buy กันนะครับ ที่ได้ buy ตั้งแต่ demand ตรงนี้หรือ supply ไอ้ support ตรงนี้เลยนะครับผมเนาะก็ลุ้นถือต่อนะครับเพื่อเอากำไรอีก100จุดนะครับหรือจะแบ่งปิดกำไรไปเลยก็ได้เนาะแล้วค่อยถือต่ออย่างสบายใจอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะ มาที่ US 30กันบ้าง US 30เนี่ยที่ได้คุยกันไว้ก็คือ เหมือนจะลงใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันไม่ลงนะครับ คือ มัน break low ได้แล้วแหละเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันกลับขึ้นไปนะจุดเดิม ซึ่งครั้งนี้มันได้ low ใหม่คือกรอบตรงนี้นะ ตั้งแต่ ตรง support ที่ผมเล็งไว้คือ 33,000ใช่ไหมจนถึงเท่าไหร่ ตรงนี้ที่มันวิ่งมาถึง high เดิมเนี่ยก็คือ 34,000นะครับการว่ากรอบนี้มันคือกรอบสวิงที่มันวิ่งอะไรเป็น sideway อยู่นั่นเองนะครับดังนั้นผมจะรอให้ US 30เนี่ยเลือกทางก่อนนะครับรอค่อยว่าอีกทีเนาะซึ่งตรงนี้มันเป็นกรอบ sideway ที่เราน่าจะเล่นรอบได้สำหรับคนที่ชอบเล่นในแนว sideway หรือโซนกรอบนั่นเองนะครับกรอบแนวต้านเนาะ ยังเป็น เทรนที่ไม่ค่อยชัดเนาะถ้ามองเป็นภาพรวมนะครับมันยังเป็นกรอบอยู่นั่นเองเนาะ โอเค ไปที่คู่สุดท้ายกันนะครับผมวันนี้อาจจะไปเร็วนะครับเพราะไปเร็ว เพราะว่าเนาะตอนแรกผมอัดคลิปไว้แล้วนะครับแต่ว่าเสียงไม่มาผมก็เลยต้องได้มาอัดใหม่อีกรอบเนาะซึ่ง มันก็เลยเหมือนกับว่า ได้อธิบายโดยที่รูปมันเสร็จไปแล้วนั่นเองนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับผมเนาะก็ Bitcoin ในวันนี้ก็คือคู่สุดท้ายในวันนี้นั่นเองเนาะก็ ลงมาและกลับมาที่ 16,000 เหมือนเดิมเนาะก็คือ test แถว low เดิมนะครับใกล้ๆ low เดิมเลยแต่ยังไม่หลุด 16,000 นะรอหลุด 16,000 อีกทีอาจจะไปได้ถึง 15,000 หรือ 13,000 เลยนะซึ่งก็เป็นจุดที่เราได้ ตั้งโซนรอเนาะแถว 13,000 12,000 เนาะครับอีกทีคือ 15,000 นั่นเองเนาะแต่ต้องหลุด 16,000 ก่อนให้ได้นะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลานานเพราะว่า Bitcoin จะวิ่งต้องมีข่าวหน่อย หรือต้องมี volume เข้ามาซึ่งถ้าไม่มีเลยมันก็จะวิ่งซึมๆไปนานมากเนาะตอนนี้มันกลายว่าไงมันกลายว่ามันลงมา test 16,000 เนี่ยซึ่งก็คือช่วงที่เป็น ข่าวหนาหูกันนะครับตั้งแต่ที่เป็นข่าวมาหลายวันก็คือ Exchange ของคริปโตเนาะอันดับ2ของโลกนะครับใหญ่อันดับ2ของโลกก็คือ กำลังจะพังหรือแตกนั่นเองเนาะกำลังจะพังลงด้วยระบบของ Exchange เองนะครับทำให้ มีข่าวหนาหูว่า มีเรื่องเหรียญนะครับเรื่องเหรียญที่กำลังซื้อขายกันอยู่ทำให้ราคาก็มีความผันผวนอยู่บ้างนะครับในแต่ละช่วงเนาะซึ่งคนก็โยกเงินกันเยอะแยะ ชิบหายไปป่วงกันนะครับผมเนาะ มีข่าวเยอะถ้าใครอยากตามก็ไปตามได้นะครับในข่าว ที่ search Google เลยนะครับมีข่าวให้เห็นแน่นอนในข่าวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยครับผมเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรมากก็ไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพอผิดเพี้ยนไปมันจะกลายเป็นการให้ข่าวเท็จเนาะหรือ fake news นั่นเองไปนะครับผมเนาะโอเคสำหรับ Bitcoin เนี่ยก็ ขา sell ยังได้เปรียบแน่นอนครับยังอยู่ในเช่นขาลงที่ชัดเจนเนาะซึ่งมัน ยังไม่เปลี่ยนเทรนอะไรเลยนะครับยังเป็นขาลงที่ชัดเจนอยู่นั่นเองเนาะก็โอเค รอต่อไปนะว่า มันน่ารอต่อไปว่ามันอาจจะอะไร อาจจะได้กลับเป็นขาขึ้นในเร็ววันนี้เนาะซึ่งก็ผมมองว่าอาจจะไม่อาจจะปีหน้าด้วยซ้ำนะครับเนาะโอเคก็ไว้ดูอีกทีแล้วกันสำหรับคริปโตนะครับในวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ